บังอาจมากนัก มาดูหมิ่นเหยียดหยามกู เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเจอดีกว่ากู มา เดี๋ยวมึงเจอดีเลย นี่ต้องมีของด้วย ต้องมีอาคมบารมี พวกมึงอยากจะดูหมิ่นกูมากนัก ฮึม กราบกู กราบกู ทำไมพวกมึงยังไม่กราบกู กราบกูได้แล้ว กราบกู เดี๋ยวกูเล่นของใส่พวกมึงนะระวังให้ดี กราบกู กราบเลยเดี๋ยวนี้ อย่าให้ต้องถึงมือกู โอเคไหม กูน่ะออมมืออยู่รู้เปล่า กูเนี่ย ที่ไม่ปลดปล่อยพลังที่แท้จริง เพราะกูเป็นห่วงบ้านเมือง บ้านเมืองจะวิกฤต เข้าใจไหม กราบกู กราบแล้วกราบแล้วนะ กราบกูแล้ว เดี๋ยวพ่อจะให้พร เดี๋ยวพ่อจะให้พรเจ้า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เดี๋ยวกูให้พรพวกมึง พวกมึงเตรียมตัวเลย เดี๋ยวกูจะให้พรพวกมึง พวกมึงเนี่ย พวกมึงดูเอาไว้ พรเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ รับไว้ด้วยของดี ฝากมาจากกรุงศรีอยุธยา พ่อเนี่ยให้ชื่อของของนี้ว่า กูให้มึงรวย มีเงินมีทองกิน ดูดูเลย เดี๋ยวมึงดู ท่องตามกู นะโมตัสสะนะโมตัสสะ ขอให้วันพันแมนภาคสามมาสักทีหนึ่งโดยเจซีตาบ นะโมตัสสะนะโมตัสสะ ขอให้นายกเรา นะโมตัสสะนะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ขอให้ แมวนั้น ออกจากดูไบ นะโมตัสสะนะโมตัสสะ ขอให้ข้าพเจ้าเปิดได้กาชา กราบกูสาธุ สาธุกราบกู กูคือศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ใครที่ดูหมิ่นกู มีอันเป็นไป กราบกูกราบกู เรียกกูว่า โบ๊ทพันชุด จำไว้ มีชื่อสายาแฝงว่าโบ๊ทพันอ่าง กราบกู กูคือร่างทรงขี้แพ้ แล้วพวกมึงจะรวย รวยและรวย